บทเรียนนี้นะครับจะเกี่ยวกับการ สร้างตัวตนอย่างไรสร้าง the best version ของตัวคุณเองอย่างไรให้มันเยี่ยมเจ๋งเยี่ยม ผมบอกได้เลยแต่เล่าให้ฟังเล่าให้ชัดเจนเลยนะคือว่ามนุษย์เนี่ยมันตั้งเป้า เท่าที่เขาเห็น หมายความว่าอะไร ถ้าคุณเป็นเด็กๆคุณไปถามเด็กๆที่โตขึ้นมาใน บ้านนอกหรือว่าที่มันใกล้ๆชายแดน แล้วก็เขาสิ่งที่เขาเคยเห็นก็มีแต่แค่ทหารกับตำรวจหรืออะไรเงี้ยคุณไปถามเขาเลยตอนโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร ทหารและตำรวจ เพราะเขาเห็นแค่นั้น แปลว่าอะไร ผมอยากจะให้คุณเริ่มเปิดโลกตัวเองมองอะไรเยอะๆเหตุผลที่ผมตอนเด็กๆตั้งเป้าอยากเป็น conductor เพราะว่าพอดีไปเห็น ภาพ conductor มันเท่ชิบเป่งแล้วก็ไปดูหนังสือไปอะไรก็คือสื่อนั่นเองพูดง่ายๆผมอยากจะให้คุณเริ่มเสพสื่อที่มันได้แรงบันดาลใจแล้วใช้อะไรเป็นตัวหลัก หัวใจของคุณเอง
นี่แหละ
ใช่ไหม
คุณต้องไปในทางที่ทำให้ตัวคุณมีความสุข
ถูกต้อง
ไม่ใช่ให้พ่อแม่มีความสุขไม่ใช่ให้แฟนมีความสุข
ใช่ ใช่
ต้องฝังใจของตัวเองว่าโอเคเราเห็นภาพนี้ภาพนี้ทำให้เรารู้สึก มีความสุขมีความตื่นเต้นไหม
ใช่ใช่
ถ้าเราจินตนาการตัวเราเองในสถานการณ์นั้นเราก็รู้สึกกลัว <laughs> หรือว่ารู้สึกไม่ชอบโอเคไม่ต้องไปทางนั้น
อืม ใช่
แต่ถ้าเราเห็นภาพแล้วจินตนาการตัวเองอยู่ในภาพนั้นแล้วมันทำให้เราโอ้โห น่าทำน่าตื่นเต้นน่าไปโอเคอันนั้นแสดงว่าเราไปถูกทางแล้ว
อืม แต่มันก็จะบางครั้งมันจะมีความกลัวอยู่บ้าง
ใช่ความจริงๆความกลัวไม่ใช่แย่ทั้งหมดคือถ้าเรากลัวนิดๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเห็นแล้วก็ไม่อยากทำมันดูอยากมันดูแบบ
ใช่บางทีมันใหญ่ อืม
นั่นไม่น่าทำอะไรเงี้ยโอเคไม่ต้องไปทางนั้นไปในทางที่ทำให้คุณตื่นเต้น
อืมอืม อืม แต่ไม่นี่อันนี้มัน
ที่ทำให้คุณ
อืม
มีความ เรียกว่าอะไรนะ an excitement
อืมอืมเดี๋ยวตัวอย่างถ้าเกิดแบบบางคนเนี่ยจะพา ในตอนโตขึ้นมาเนี่ย คนก็จะแบบตอนที่ผมโตขึ้นมาเขาจะอยากให้เป็นอะไรอะ ตอนนั้นแอร์กับแอร์โฮสเตสหรือว่าผู้ชายที่เขาก็เป็นสจ๊วตอะไรเงี้ยโอ้โหเป็นค่านิยมที่นั่นมากเลยแต่ผมก็ดูแล้วก็ไม่เห็นน่าทำเลยใช่ไหมหรือว่าเป็นวิศวะเป็นหมออะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปตามกระแส
อืม
ไม่ต้องแบบว่าคือเรามองแล้วก็ ไม่น่าจะใช่กูนะเว้ยมันไม่ใช่น่าจะใช่ฉันนะเว้ยคือนี่เป็นความหมายที่บอกว่าเราต้องฟังเสียงหัวใจของเราเอง
ใช่
แล้วมีสักกี่ครั้งที่คุณถามตัวเองในชีวิตของคุณ มีหลายครั้งมากที่คุณทำตามไปเพราะคุณฟังเสียงคนอื่นเพราะคุณคิดว่าคนอื่นแม่งจะพูดยังไงหรือว่า อย่างได้ตอนผมไปตัดสินใจว่าม.3 ถึงแม้ได้จบและได้เกรดคะแนนดีมากสามารถเข้าเรียนวิศวะเรียนหมอได้ แต่ว่าผมตัดสินใจไปเรียนอัสสัมชัญพาณิชย์ซึ่งหลายคนบอกโอ้โหเป็นพาณิชย์ทำไมไปเรียนแบบนั้นอะไรผมไม่แคร์ผมอยากจะได้ภาษาอังกฤษผมอยากจะได้อะไรที่มันเป็นใช้ได้กับชีวิตประจำวันเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับการสร้างรายได้สร้างเงินผมอยากจะสนใจเรื่องผมนั้นเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นทำตามหัวใจของคุณเองแล้วแมรี่
ประเด็นคือทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าได้ประโยชน์และมีความสุข ในตรงนั้นไม่ต้องฟังว่าคนอื่นจะวิจารณ์ยังไงคนอื่นจะคิดยังไงเพราะมันไม่ใช่ชีวิตของเขาเขาต้องตามในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ใช่
คุณก็ต้องตามในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
ใช่พ่อแม่ก็ไม่ใช่เจ้าของชีวิตคุณนะอย่าลืมนี่ต้องพูดกันชัดๆเลยนะ
นั่นน่ะ
คุณเป็นเจ้าของชีวิตของคุณเองคุณมีสิทธิ์ทำตามได้ทำตามหัวใจตัวเองนะครับ ทำตามหัวใจตัวเองก่อนเดี๋ยวพ่อแม่ก็ภูมิใจเองอ่ะไม่ใช่บางคนบอกเดี๋ยวขอเรียน law school หรือเรียนเมืองนอกก็มีเยอะเรียน law school เรียนทนายให้จบก่อนโอ้โหก็จะเรียนจบหรือเรียนหมอให้จบก่อนเอาใจแม่จริงๆไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้แม่จะได้แบบไปโชว์คนอื่นได้ว่านี่ลูกฉันจบหมอนะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคุณจะไปทนทุกข์ทรมานอยู่ตั้งกี่ปีโดย คือถ้าคุณชอบก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคือบางคนก็ชอบแบบนั้นจริงๆแต่ ตัวผมมันไม่ใช่ไงผมก็เลยไปทำตามที่ผมรักแต่ผมบอกด้วยนะเป็นรางวัลที่เจ๋งที่สุดของชีวิตแล้วผมคุณแม่ต้องขอบคุณคุณแม่ที่เขายอมให้ผมไปเรียน conductor เพราะว่า เขายอมให้ผม ทำตามความฝันของตัวเอง
อือฮึ
นะครับ แล้วแมรี่ความฝันของแมรี่คืออะไร ที่แบบว่าที่เป็นตัวตนของแมรี่จริงๆความสุขของแมรี่จริงๆ
ใช่ความสุขของแมรี่จริงๆคืออยากจะเป็นคนที่ ไปอยู่ในสถานการณ์ไหนทำให้สถานการณ์นั้น ดีขึ้นระดับหนึ่ง
อืม
นั่นคือความสุขของเรา เข้าใจไหมคะไม่ได้เกี่ยวอาชีพไม่ได้เกี่ยวการศึกษาไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นแต่ว่า
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราอยากทำกับชีวิต
อืม
เราอยากจะสามารถเข้าไปอยู่ในสถานการณ์เราทำให้ตรงนั้นดีขึ้น
อืม
แล้วเราคิดว่านั่นเป็นเป้าหมายที่ดี <laughs> สำหรับเราเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาต้องเป็นคนที่ใจเย็นลงหรือว่าต้องเป็นคนที่รู้จักฟังหรือว่าเป็นคนที่สามารถ
อ่า ก็จริงๆอืม
ช่วยคนอื่นโดยไม่คิดถึงประโยชน์ของตัวเองอะไรเงี้ยคือสิ่งแบบนี้ทำให้เรามีความสุข
อืม อืม
นั่นคือสิ่งที่เราอยากทำ
อืมซึ่งก็จริงจริงนะครับแต่ผมก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นพยานได้เลยว่าเพราะสิ่งรอบตัวเนี่ยคนทุกคนรักแมรี่มากเลยก็คือไม่ว่าตั้งแต่คนงานที่บ้านนะเรียกแมรี่ว่านางฟ้าเลย <laughs> แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผมก็รักเขามากก็คือแบบว่าแมรี่ก็ช่วย พี่น้องพี่สะใภ้อะไรเงี้ยก็ทักรักแมรี่มากแล้วเวลาคนแล้วเขามี contribute หมายความว่ามาช่วยในเรื่องของธุรกิจนี่แบบได้ไอเดียเจ๋งๆจากเขามาเรื่องของ branding เรื่องของ taste รสนิยมอะไรต่างๆถ้าไม่ได้แมรี่นี่ผมก็ อาจจะมาไม่ถึงขนาดนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าในการเป้าหมายของแมรี่ก็คือ ได้ทำให้ก็เป็นเป้าหมายที่ดีอย่างหนึ่งทำให้เราทุกคนทำให้คนรอบตัวของเขาดีขึ้นนะครับ รวมถึงลูกด้วยป่ะ
ใช่แหละ แน่นอน
<laughs> ผมว่า passion ของแมรี่อยู่ที่ลูก แล้วก็ใครที่ดูอยู่แล้วจะเป็นแม่บ้านอย่างเดียวนะครับ
ใช่
หรือว่าเป็นแม่บ้านแล้วก็ยังพยายามอยากจะทำสร้างตัวมีคุณค่า
อย่าคิดว่าการเป็นแม่บ้านไม่มีคุณค่าในโลกนี้เพราะมัน
ใช่
มีคุณค่ามาก
ใช่
มากมากเพราะว่ากำลังสร้างคนรุ่นใหม่
อืม
อันนี้เป็นอะไรที่โอ้โห
ใช่
ขาดไม่ได้
ใช่คุณกำลังสร้างผลงานชิ้นโบแดงของคุณคือลูกของคุณใช่ไหม โอเคถ้างั้นฝากไว้แค่นี้นะครับสรุปก็คือว่าตามเบาะแสด้วยหัวใจของคุณ ปิดหู กับความเห็นของคนอื่น แต่เอาหัวใจคุณนำ ครั้งหน้าพบกันใหม่ครับผมกับแมรี่ขอลาไปแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ